เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 3 สิงหาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างในช่วงเช้าของวันนี้ มาริโอ ยูรอฟสกี้เปิดสเปคกุนซือที่จะพาทีมชาติไทยคว้าความสำเร็จในครั้งนี้ โดยสืบเนื่องมาจากทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ประกาศแยกทางกับทางเซนเซอากิระนิชิโนะกุนซือทีมชาติไทยชนิดสายฟ้าแลบล่าสุดทางมาริโอ ยูรอฟสกี้กุนซือใหญ่กิเลนผยองของทางเมืองทองยูไนเต็ดนั้นได้เปิดเผยสเปคของกุนซือที่จะพาทีมชาติไทยเดินหน้าคว้าความสำเร็จได้ในอนาคตอันใกล้นี้ โดยเขาได้บอกว่าตนขอสนับสนุนโค้ชชาวไทยเป็นกุนซือทีมชาติไทยนะซึ่งพวกเขาควรได้รับโอกาสพวกเขาพร้อมจะรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเองและพวกเขาก็มีความสุขสนุกที่ได้คุมทีมชาติไทยและนั่นคือความฝันของพวกเขาในการคุมทีมชาติ สำหรับทางภารกิจต่อไปสำหรับทางทีมชาติไทยนั้นเตรียมจะลุยศึกฟุตบอลU23 ปีชิงแชมป์เอเชียระหว่างวันที่ 23 ถึงวันที่ 31 ตุลาคม ที่ประเทศมองโกเลียต่อด้วยการแข่งขันฟุตบอล AFF Suzuki Cup 2020 ระหว่างวันที่ 5 ธันวาคม ถึงวันที่ 1 มกราคมนั่นเองก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยครับตอนนี้กำลังหาโค้ชกันอยู่เลย เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ช่วยเลื่อนชั้นนะต้นสังกัดเจ้าย้าเสริมกองหน้าบราซิลอีกครั้ง โดยสโมสรฟุตบอล FC บริกิลทีมในศึกฟุตบอลเจลีก 2 ในรายการ 2021 นี้ที่ปัจจุบันนั้นรั้งอยู่อันดับที่ 4 มีทั้งหมด 44 แต้มหลังลงแข่งขันไปแล้วถึง 23 นัดตามหลังจ่าฝูงเกียวโตซังงะอยู่ที่ 4 แต้มสโมสรแห่งนี้มีแข้งไทยอย่างทางเจ้าย้าสิทธิโชคพาโสกองหน้าวัย 2 ปีที่ยืมตัวไปจากทางชลบุรี FC ในศึกไทยลีกโดยล่าสุดนั้นสโมสรทำการเสริมทัพตำแหน่งกองหน้าเพิ่มอีกหนึ่งรายเพื่อจะล่าโอกาสในการเลื่อนชั้นสู่ลีกสุดทางญี่ปุ่นให้จงได้ โดยล่าสุดทางสโมสร FC บริกิลออกแถลงการอย่างเป็นทางการในการจะคว้าตัวเวนิซิอุส ฟาเรียน ดอสซันโตสกองหน้าวัย10 ปีชาวบราซิลเจ้าของส่วนสูง 184 เซนติเมตรมาร่วมทีมโดยจะสวมเสื้อหมายเลข 34 ให้กับทีมเพื่อลงทำการแข่งขันในเกมที่เหลืออยู่ในศึกฟุตบอลเจลีก 2 โดยนักเตะหน้าใหม่รายนี้ได้เผยมาว่าดีใจมากนะครับที่ได้เล่นในประเทศญี่ปุ่นและสโมสรที่ยอดเยี่ยมแห่งนี้จะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อจะให้ผลงานออกมาให้ดีที่สุดนะ สำหรับทางเวนิซิอุส ฟาเรีย ดอสซันโตสย้ายมาจากทางสโมสรนาซิอองนาน SP ลีกอันดับ 3 ของรัฐเซาเปาโลบราซิลอดีตที่ผ่านมานั้นเคยร่วมทีมกับทีมชุดU19 ปีของสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างทางฟลาเมงโกมานั่นเองครับมานะผมเป็นว่างานนี้นะฮะเอามาช่วยเจ้าย้าอีกหนึ่งคนครับ ต้องมาดูกันต่อไปว่า FC บราซิลนั้นจะสามารถเลื่อนชั้นขึ้นสู่เจลีก 1 ได้หรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ บิ๊กแชมป์แจ้งอย่างละเอียดรูปแบบการเตะ บับเบิล แอนด์ ชิล โดยฟังให้ชัดๆนะฮะเมื่อทางบิ๊กแชมป์กรวีปริศนานันทกุลแจ้งละเอียดยิบเลยรูปแบบการเตะแบบ bubble ให้แฟนบอลได้เข้าใจเผย ACL ที่ผ่านมานั้นเป็นเพียงส่วนเสี้ยวเดียวของที่ทำ bubble จริงๆเท่านั้นชี้ไทยลีกไม่ได้เตะ 3-4 week จบ แต่ต้องเตะมากถึง 15 นัดต่อเลก ยันชัดไทยลีกเตะแบบ bubble ได้แต่ผู้รับภาระสุดท้ายก็คือสโมสรค่าใช้จ่ายต่างๆมากมายในการมากักตัวอยู่ใน bubble มหาศาลจริงๆนะมองเป้าหมายการเตะ bubble มันคือวิธีสุดท้ายหากไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว หลังมีแฟนบอลส่วนใหญ่ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าต้องการให้ศึกไทยลีก1ในรายการ 2021 นี้กลับมาฟาดแข้งกันโดยเร็วที่สุดและหากเตะไม่ได้ก็เสนอให้ใช้วิธีแบบ Bubble and Shield ที่เคยทำในการจัดการศึก AFC Champions League 2021 รอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาเพื่อให้ฟุตบอลลีกของเมืองไทยได้เดินหน้าต่อไปในสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้ที่ยังไม่มีทีท่าว่าจะสงบลงในประเทศในเร็ววันนี้ ล่าสุดทางบิ๊กแชมป์กรวินปริศนานันทกุลรักษาการประธานบริหารบริษัทไทยลีกจำกัดได้ออกมาเปิดเผยแบบละเอียดยิบเลยนะฮะถึงการจัดการแบบ Bubble and Shield บอกว่าอยากจะเรียนให้แฟนบอลได้เข้าใจนะครับว่าการทำ bubble แบบที่เราต้องควบคุมแบบ AFC Champions League ที่ผ่านมานั้นซึ่งทั้ง3สโมสรทำได้ดีมากๆเลยนะไม่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสเลยสามารถควบคุมไปตามแผนได้แต่การทำ bubble แบบนั้นมันมีภาระที่เป็นค่าใช้จ่ายมีรายละเอียดเยอะมากเลยเช่นโรงแรมจะต้องเป็นแบบปิดนั่นหมายความว่าสโมสรต้องไปเหมาโรงแรมกันมาการเดินทางระหว่างที่พักไปสนามซ้อมไปสนามแข่งขันต้องอยู่ในระบบปิดทั้งหมดเลยคนขับรถแม่บ้านที่อยู่ในโรงแรมพวกนี้ถือว่าต้องอยู่ใน bubble หมดนะ ดังนั้นคนที่อยู่ใน bubble จะมีผู้ที่เกี่ยวข้องเยอะมากเจ้าที่รักษาความปลอดภัย เจ้าที่สาธารณสุขมันมีรายละเอียดต่างๆมากมายมากกว่าที่แฟนบอลจะเห็นโดยสิ่งที่แฟนบอลได้เห็นที่ผ่านมาในศึก ACL มันเป็นเพียงแค่เสี้ยวเดียวของการทำ bubble จริงๆซึ่งไทยลีกเรานั้นได้ประสานงานร่วมกับทางสโมสรมาโดยตลอดเรารู้ว่าการทำ bubble ในลักษณะแบบนั้นเป็นเรื่องที่ทำได้ยากเป็นอย่างยิ่งซึ่งบิ๊กแชมป์ยังกล่าวต่อไปว่าถ้าถามว่าไทยลีกทำได้ไหมไทยลีกทำได้ครับเสนอได้ แต่คนที่ต้องเป็นผู้รับภาระสุดท้ายก็คือสโมสรค่าใช้จ่ายต่างๆมากมายในการกักตัวในการมาอยู่ที่ bubble ซึ่งลีกของเรานั้นใช้เวลาในการแข่งขันแต่ละเลกไม่ใช่ 3-4 สัปดาห์มันแข่งขันถึง 15 แมตช์ด้วยกันเลยทีเดียวซึ่งในรูปแบบการแข่งขันแบบนั้นผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากนะสำหรับการจัดการแข่งขันแบบลีก ซึ่งทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้จะมีจำนวนมากเราไม่สามารถหรือว่าไม่อยากจะให้มันเป็นภาระของสโมสรไม่อยากจะให้เป็นภาระของสมาคมในเรื่องที่ต้องมาดูแลค่าใช้จ่ายที่จัดแข่งขันกันขึ้นมาจนคิดว่าสโมสรก็ไม่สามารถแบกรับตรงนั้นได้รวมไปถึงบรรยากาศของตนที่ต้องอยู่ใน bubble ซึ่งงานนี้ต้องบอกว่ามันคือการ bubble จริงๆคุณเนี่ยเดินออกมานอกประตูโรงแรมก็ไม่ได้ผมว่าบรรยากาศตึงเครียดของนักกีฬาผมว่ามันไม่น่าจะเอื้อกับการจัดการแบบลีกแบบนี้ สุดท้ายเราคิดว่ามาตรการมีความเป็นไปได้รูปแบบอื่นๆก่อนดีกว่าแต่หากมันเป็นไปไม่ได้จริงๆค่อยกลับมาใช้วิธีบับเบิลครับ รักษาการประธานบริหารไทยลีกได้กล่าวปิดท้ายเอาไว้ครับนั้นผมเป็นว่างานนี้ยังไม่ชัวร์นะฮะต้องรอดูกันต่อไปว่าจะจบลงสุดท้ายแล้วจะเป็นเช่นไรงานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ยังอยู่ในแผนอยู่นะชะปุยโบดิยาซ้อมกับการท่าเรือปัดข่าวลือในการย้ายทีมหลังจากที่ทางโค้ชองค์ดุสิตเฉลิมแสนเฮดโค้ชป้ายแดงของการท่าเรือ FC นำทัพลูกทีมเดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่จังหวัดบุรีรัมย์เนื่องจากไม่สามารถลงซ้อมที่รังเหย้าแพทสเตเดียมได้ด้วยมาตรการการควบคุมโรคของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งกรุงเทพมหานครจัดอยู่ใน 29 จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มซึ่งมีมาตรการที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้น แต่ในจังหวัดบุรีรัมย์อยู่ในพื้นที่สีแดงโดยทางสบคอนุญาตให้สถานที่เล่นกีฬาหรือแข่งขันกีฬาเปิดได้ทุกประเภทไม่เกินเวลา 20 นาฬิกาและจัดการแข่งขันโดยจำกัดผู้ชมได้ โดยล่าสุดนักเตะสิงห์เจ้าท่าลงสนามซ้อมอย่างต่อเนื่องที่สนามซ้อมข้างสนามช้างอารีนาอย่างไรก็ตามสองนักเตะที่มีข่าวมาว่าอาจจะไม่ได้ไปต่อกับทีมทั้งชาวริวชะปุยกองกลางของทีมรวมไปถึงเนลสันโบดิยากองหน้าของทีมทีมชาติเอลซัลวาดอร์ยังคงมีภาพลงฝึกซ้อมกับทีมอยู่นั่นหมายความว่าทั้งคู่นั้นยังอยู่ในแผนการนำทีมและก็เตรียมพร้อมจะลุยศึกไทยลีก1ในรายการใหม่นี้ที่จะเปิดฉากขึ้นในวันที่ 3 กันยายนอย่างแน่นอน สำหรับทางชาลีชะปุยเคยมีข่าวมาว่าอภิวัฒน์พนากรประธานสโมสรเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดที่ได้ยืนยันยื่นข้อเสนอท้าบทามเจ้าตัวเพื่อจะมาลุยศึกไทยลีก2หลังจากชับปุยนั้นไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามมากมายนักในรายการที่ผ่านมาก่อนจะตกเป็นข่าวย้ายทีมและก็เป็นทัพค้างข่าวมหากาฬเจ้าบุญทุ่มแห่งลีกภาครองให้ความสนใจไปร่วมทัพแต่สุดท้ายก็ไม่ได้มีข้อสรุปแต่อย่างใด ขณะที่ทางเนลสันโบนิยาก็ย้ายมาร่วมทัพสิงห์เจ้าท่าเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมปี 2020 พร้อมส่งสนามให้กับการท่าเรือ FC ไปเพียงแค่ 20 นัดยิงไปได้ทั้งหมดเพียงแค่ 6 ประตูในลีกและที่ผ่านมามีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนมากอย่างต่อเนื่องทำให้เจ้าตัวนั้นถูกถอดชื่อออกไม่ได้ลุยศึก AFC Champions League 2021 รอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมานั่นครับนะและผมเป็นได้ว่างานนี้ ชับปุยกับทางโบนิยาอยู่ต่อครับเพราะฉะนั้นแล้วแฟนๆการท่าเรือสบายใจได้เลยและนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 3 สิงหาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ